สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็มีสูตร 25 ชุดมาให้ดูกันนะครับ ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับ เรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะเสียงอื้อๆหน่อยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีสูตร 25 ชุดนะครับ มาให้ดูกันนะครับ นี่งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็นี่ครับ งวดที่แล้วงวดที่ 7 นะครับ เข้ามาแล้ว 7 งวดนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าตัวตรงนะครับ งวดใหม่ จะมาดูกันเลยครับ 25 ชุดนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง 1 พย นะครับ 67 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 15 25 35 45 55 1 2 3 4 5 14 24 34 44 54 1 2 3 4 5 3 13 23 33 43 53 1 2 3 4 5 12 22 32 42 52 อันนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ บางทีก็มาตัวตรง บางทีก็มาตัวกลับนะครับ 1 2 3 4 5 1 11 21 31 41 51 ครับ 25 ชุดนะครับ รอผลนะครับ นี่ครับ ครับ 25 ชุดนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งกันได้นะครับ ใครมีตัวเด่นนะครับ ก็ดึงไปใช้เลยนะครับ สมมติมีเด่น 3 นะครับ ลากไปเลย 3 นะครับ มีแค่ 5 ชุด 5 ชุดนะครับ แล้วก็อาจจะมี 3 เพิ่มข้างมาอีกหน่อยนะครับ ก็ใครมีตัวเด่นก็มาดูในนี้ตารางในนี้ก่อนได้นะครับ โอกาสที่จะเข้าก็สูงนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเป็นสูตรวิ่งนะครับ สูตรเด่นนะครับ หลายๆ สูตรมาให้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ